ครับสวัสดีกันอีกเช่นเคยครับกับอาจารย์มดรถแม็กคูโบต้าศรีสะเกษเราเจริญครับผมอ่ะมื้อนี้ก็มีจัดส่งเป็นขั้นที่สองครับอ่าเป็น L สี่ศูนย์หนึ่งแปด ดี ที ครับพร้อมอุปกรณ์สามชิ้น ใบมีดดันดินหนาครับผานหลังแล้วก็โรตารี่ครับพี่น้อง เป็นลูกค้าทางอ่าเดชอุดมครับผม จังหวัดอุบลราชธานีครับผม สภาพก็พร้อมใช้งานครับทำการตรวจเช็คให้เรียบร้อย เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเปลี่ยนกรองตรวจเช็คครับผม ลูกค้าท่านใดสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้ครับ ที่คูโบต้าศรีสะเกษเราเจริญครับบ่ว่าจะเป็นรถไถรถเกี่ยว พร้อมบริการครับผม ช่องทางการติดต่อก็ติดต่อทางอ่าเซลเปิ่นเซลแมวหรือว่าเป็นเพจรถมือสองของคูโบต้าศรีสะเกษเราเจริญครับผม หรือว่าติดต่อมาทางอาจารย์มดรถแม็กก็ได้ครับผมจะส่งโดยปาชวิตคือเก่าครับผมเมื่อเช้าก็เอาไปรอบนึงครับ เป็น ดี ซี เจ็ดสิบแบบรองกระสอบครับทางลูกค้าทางอำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษครับผมอ่ะเบอร์โทรเบอร์หยังก็สิขึ้นไว้ในคลิปนะครับอ่าสำหรับคลิปนี้ขอลาพี่น้องไปก่อนเด้อครับ สวัสดีครับ